ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า วิเวกสาม และบรรเทา ได้สาม วิเวกสามข้อแรกก็คือ กายวิเวก กายวิเวกก็คือ ความสงบ แห่งกาย ถ้าเป็น ฆราวาสญาติโยมทั่วไป ก็ไม่ชอบอยู่คนเดียว คือจะต้อง ไปพูดคุยกับคนอื่นหรือว่าคลุกคลีกับคนอื่น จะมากจะน้อยจะมีเพื่อนมากเพื่อนน้อย หรือชอบที่จะไปสังสรรค์เฮฮา แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้นถ้า อยู่คนเดียวได้ ถ้าเรียกว่ากายวิเวก วิธีการก็คือสงบกายนั่นเอง อย่างเช่น เจริญสมาธิ นั่งสมาธิ อยู่ในอิริยาบถนั่งอยู่ในอิริยาบถเดิน ยืนเดินนั่งนอน ทำกายให้วิเวกทำกายให้สงบมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ พระพุทธศาสนาสอนอย่างนี้ก็คือ ยิ่งผู้ที่บวชในพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ สอนให้ กายวิเวก ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ เพราะยิ่งคลุกคลีด้วยหมู่คณะก็เรื่องก็มาก เราสังเกตได้ พอเราไปคลุกคลีกับคน สองคนสามคนหรือมากคนขึ้นไปเรื่องก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าทำมาสงบกายแบบพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ก็ทำให้ ไม่มีเรื่องไม่มีราว ทำให้มีความสงบกายมากยิ่งขึ้น ทีนี้ความสงบกาย ก็คือ ก็ทำให้บรรเทา การคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ก็เป็นโอกาส ที่จะพึ่ปฏิบัติธรรมนั่นเอง ในประการที่สองก็คือ จิตตวิเวก ก็คือทำจิตให้สงบ การกำหนดอยู่ในอิริยาบถปัจจุบัน การเจริญจิตภาวนา การนั่งสมาธิ นั่นก็เป็นวิธีการที่ทำให้จิตสงบ ถ้าจิตสงบแล้ว เราก็ มีความ เบิกบานใจ ไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องราว แต่ว่าถ้าจิตไม่สงบและจิตฟุ้งซ่านไป คิดสร้างสรรค์ถึงอดีตถึงอนาคต มันก็ทำให้จิตเราสับสนวุ่นวาย ถ้ายิ่งไม่ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วเนี่ย จิตเราจะคิดอยู่ตลอดเวลา ทั้งวันจนฝ่าจะหลับตื่นมาก็คิดต่อ แต่ถ้าในทางพระพุทธศาสนานี่ท่านบอกให้ ทำจิตให้วิเวก คือสงบจิตนั่นเอง การสงบจิตได้เนี่ย จะบรรเทากิเลส ที่จะเกิดขึ้น และหมักหมมอยู่ใน จิตของเรา ฉะนั้นจิตวิเวกจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ พอเรามีจิตวิเวกแล้วเนี่ยประพฤติปฏิบัติธรรมให้อยู่ในอารมณ์ปัจจุบันได้แล้วเนี่ย ก็คือกิเลสไม่สะสมอยู่ในจิตของเรานั่นเอง แต่กัดกั้นการเข้ามาของกิเลสได้ ในประการที่สามอุปธิวิเวก อุปธิวิเวกก็คือ ความสงบแห่งกิเลส โดยวิธีการก็ สงบกายสงบจิตนั่นแหละ เพื่อที่จะ ทำให้ กิเลส ไม่ไหลเข้าสู่จิตของเรา เพื่อความสงบของจิตของเรา ความสงบแห่งกิเลส ก็คือ จะบรรเทาได้ ถึงเรื่องภพ ถ้าเราทำอย่างอื่นนี่ก็ สร้างภพสร้างชาติกันเรื่อยไป วัฏฏะสงสารนั้นอีกยาวไกล ยิ่งเราไปสร้างภพสร้างชาติมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆ ตามภพตามภูมิที่ไปเกิดนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเรามีอุปธิวิเวกได้ สกัดกั้นกิเลสไม่ให้ไหลเข้าสู่จิตเราได้ เราก็จะตัดภพตัดชาติไปเรื่อยๆ จนฝ่า จะหมดกิเลสก็คือเข้าถึงมรรคผลนิพพาน นี่เป็นวิเวกสาม ที่อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง ในคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาที่สอนเอาไว้ เจริญพร